สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์วันแห่งองค์พระเยซูคริสต์ อาหารมื้อเช้าในวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพร จากสุภาษิตบท ยี่สิบสี่ ข้อ สิบแปด ดังนี้
เกรงว่าพระยาเวห์จะทอดพระเนตรและไม่พอพระทัย และทรงหันความกริ้วจากเขาเสีย
ที่ทำผิดจะต้องได้รับโทษจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงยุติธรรมสูงสุด แต่ใจของท่านคน ใจของท่านคนที่ คนที่ทำผิดจะต้องได้รับโทษจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมสูงสุด จิตแต่ใจของท่านอย่าตัดสินหรือแก้แค้นผู้ใด เกรงว่าพระพิโรธจากพระเจ้าจะหันจากคนผิดมาสู่ท่านเองเพราะท่านไม่เชื่อฟังพระองค์ ผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติทดสอบพระเยซูว่า ใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า พระเยซูตรัสตอบเป็นคำอุปมาว่า มีชายชาวยิวผู้หนึ่งเดินทางผ่านเมืองสมาเรีย ทันใดนั้นเขาถูกโจรปล้น และถูกทำร้ายปางตายเผอิญมีปุโรหิตคนหนึ่งเดินมาเห็น แล้วเขาก็เดินไปเสียอีกทาง แล้วมีคนเลวีเดินผ่านมาเห็นเขาก็เดินเลยไป ทันใดนั้นมีชาวสมาเรียคนหนึ่งเดินมาพบเข้า เขาได้ช่วยปฐมพยาบาลให้และพาคนเจ็บมาส่งโรงแรมเขา ออกค่าที่พักให้จนกว่าชายผู้บาดเจ็บนี้จะหายดี ชาวสมาเรียชายสมาเรียคือคนยิว เชื้อผสมที่ชาวยิวดูถูกและไม่สมควรไม่สมาคมไม่คบค้าด้วย จากกิตติคุณลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ด สรุปได้ว่าเพื่อนบ้านของคุณคือคนที่คุณไม่นิยมชมชอบนี่เอง พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ชีวิตเราในเช้าวันนี้ ใครคือเพื่อนบ้านของเรา นี่คือคำถามสำคัญสำหรับชีวิตคริสตชน ใครคือเพื่อนบ้านของเรา คนที่เราเกลียดชังนั้นไม่ใช่เพื่อนบ้านของเราใช่ไหม เพื่อนบ้านของเราคือคนที่เรารักคนที่เราชอบพอพูดรู้จักเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจพูดไปในทางเดียวกันใช่ไหม ท่านที่รักน่าคิดนะครับเช้าวันนี้ขอให้เราทั้งหลายที่ตระหนักและระลึกถึงชายสมาเรียใจดี นะพระเยซูถามว่า คนนี้แหละคือเพื่อนบ้านของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรและประทานสติปัญญาตาฝ่ายวิญญาณให้เราเข้าใจ ว่า ใครเป็นเพื่อนบ้านของเราตลอดทั้งวันนี้ อาเมน